นี่เพิ่มแง่ปัก มันคุ้ม
ใครจับปลั๊ก
ป่านนั่นละ
โอ้ยพี่เปียกพอดีเด้มาเป็นพี่ปิดอ่ะ เอา
คืนนี้แอดชิดได้ใช้งานเลยเนาะ
โอ้ยไล่เบิดคืนละมื้อแลง
ก็พักมาวันนี้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดฮ้านไว้เด้
นั่งดมขี่ไล่สด สดกาแฟ
มันผสมภาคแต่ดังดมขี่เลยสดนี่แหละ
ตัดออก
มาแน่ลืมเลยบัดนี้เท่าไหร่ละบัดนี้โอ้ย ได้กินขี่แล้วบัดนี้ ลืมข้าวเลยบัดนี้
ตัดออก
มันก็แก้วเลยเนาะ มันไม่กาดเนี่ยมันเศร้าไหม นั่งเลยสดดมขี่
เออ
สดกาแฟไปน้ำว้าว
คักบ่
อย่าเกิน
มันจะเกินนะนะด็อกเตอร์
เดี๋ยวไปเยี่ยวกันนะ ปวดเยี่ยวแห้ง
เอาเรียกว่ามาคุมปัก
เอาเสมาคุ้มปัก
เยี่ยวกันเยี่ยวกัน
พี่ บ่
เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว
เอาตะแคงมาได้เนาะโอ้ยบนท่าน
ล็อกเลย ตะแคงก่อนนะทางนึงตะแคงเข้าไปก่อนทางนึงเออ
แคงมานี่บ่ แคงมาทางนี้
ได้ปะ
นั่นมันจะ
โอ้กี่เครื่องหกเครื่องเลยเว้ย
เด้อเด้อคันโฮมผมไป
นี่ นั่งกล่องอีกหกบ่ดอกนะ
โอ้ยสูงกว่านั้น
อืม แม่มาต่อยโดนปิดยัง ยัง ฮัลโหล โอ้เพอเพอได้ โอ้แล้วว่าอีหลายมือแหยังมือ มันหนาวหรือว่าอยู่บ้านเฮา
โอ้หนาวแล้วบอก
ออกพรรษาพูนมันจะว่า
บอกพายุเข้าแล้วพ่อพรุ่งนี้หนาวใช่ไหม
พายุวันที่9
มากินเขตอันตะโอนหากระเบิด เออ บัดมือยังซื้อเอา เออวันที่10ตอนแรกละมือ ไปอยู่ที่เลย เออเออ
เนี่ยเดี๋ยวมันตรงกันจังหวะนะ
หนาวเข้ายังไม่ได้แฟนส่งเสื้อผ้ามาให้เลย เดี๋ยวขี่มอไซค์มาหน้าหนาว
สองสอง
อันนั้นรุ่นกระโดดก็บ่รู้ การทีกระโดดกระเดีย
เออยังว่าบ่ต้องลอง
แม่นบ่
อันตรายหน้าฝนแล้วเป็นญาติ
ไหน
การขึ้นนะ พักเลย รุ่นชีวิตนะ จัดแล้วบอกคอยสิรู้สัญญาณ
ก็จบคลิปก็ผมกับลงมือทำงานนะคะแต่บ้านลงมือทำเอง
หรือว่าเขาแกมาส่ง
อืม
เมื่อกี้ฮะบอก
หืม
คือเบิดเร็วแท้นี่
นี่ไงบ่ละมือเช้า
กระเลืองกระเลืองกระเลืองมาบอก
เอาพี่ไปนั่งโน้นเด็ก
มือเช้าเขาจะเกียร์มาส่งมาส่ง
บ่ต้องมาส่งสายตาให้แบบนี้อีกฉันบ่ได้ว่าสิหลงเสน่ห์เขาปานนั้น
จักละ
ก็ติดตาม เพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin สวัสดีค่ะ
บ่ได้ตากแดดก็ฮ้อน
พ่อโหลดมั่งยัง
ขนาดกั้งร่มอยู่ ลงไปเรื่อยๆ จักละไปม่วนกันอยู่หม้องใดล่ะ
พ่อเปิดหรือยัง
ฮะ
เปิดหรือยังเดี๋ยวทำปิดกั้นรายได้แล้วเนี่ยปิดตั้งรายได้แล้ว
ยังบ่ทันเฮ็ดหยังเปิด ไปเรื่อยๆ อยากอาบน้ำแข็งเหรอ ถึงร้อนนี่ โอ้
ไม่มาไม่มาส่ง
ขอบคุณค่ะ โอ้อัพโหลดทีละเครื่องเลยบ่พี่
โอ้ทีละเครื่อง
สามเครื่องสามคลิป
คลิปเดียวกันเลย
ทั้งพูนแหม
ลุงพลถึงกับ
ทั้งพูนแหม
ทางไหน
พูนละซ่องพูนละ
หักเหล็กลุงเลยนะทำจะเสร็จแล้วนะ
มันก็เหลืออะไรมันไม่สำคัญกับแบบนี้
แต่แบบเสร็จแบบ
ซ่องพูนแหม
บอกไปว่าจะให้ตัดอีกแล้วเนาะ
ถี่ยิบเลยนะ
โอ้ยยังเสียวมาให้เกิดตาอีกอยู่
กระดูกก็ โอ้ ยเฮ็ดขี่ลายคักสัวดึง
ไหว